คลิปนี้ตอบคำถามแฟนเพจกับคำถามนี้นะคะ จากคอเดิมอะค่ะเป็นคอตั้งหรือว่าคอเต่าหรือว่าคอสูงนะคะ ถ้าอยากจะแก้เป็นคอสี่เหลี่ยมต้องทำแบบไหน ก่อนอื่นค่ะที่เราจะมาแก้เป็นคอสี่เหลี่ยมให้เราค่ะหาความกว้างของคอก่อนว่าเราต้องการความกว้างอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็หาความลึกค่ะของคอว่าอยากจะได้ความลึกเนี่ยประมาณเท่าไหร่ หาความกว้างนะคะ แล้วก็ความลึกนะคะก่อน วิธีการหาค่ะก็คือลองสวมดูเลย แล้วก็ลองขีดดูคร่าวๆนะคะ ว่าอยากจะได้คอลึกประมาณแค่ไหน แล้วก็ความกว้างนะคะ ที่เราชอบเนี่ยประมาณแค่ไหนหาสองจุดนี้ก่อนนะคะ โอเค พอเราหาสองจุดนี้ได้เสร็จเรียบร้อยค่ะ ในขั้นตอนต่อมาก็คือ อ่าอันนี้เป็นความลึกใช่ไหมคะ อ่าทีนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็ให้เราค่ะหาจุดกึ่งกลางของคอตรงนี้ก่อน จากซ้ายไปขวานะคะ หรือไม่ก็พับทบก็ได้ หรือไม่ก็วัดจากบ่านะคะ จากซ้ายไปขวากึ่งกลางนะคะ อยู่ที่เท่าไหร่ สมมติว่ากึ่งกลางนะคะ อยู่ที่ประมาณเส้นนี้ ก็ให้เราค่ะขีดเส้นนะคะ วัดมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็เป็นเส้นที่ความลึกของคอนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ ความกว้างของคอที่เราขีดเอาไว้ใช่ไหมคะ ทีนี้ค่ะ ให้เราวัดจากตรงนี้ว่าเท่าไหร่นะคะ จากบ่าเนี่ยค่ะ มาหาเส้นที่เราได้วัดเนี่ยเท่าไหร่ สมมติว่าวัดออกมาเนี่ยค่ะ อยู่ที่ประมาณสองนิ้วนะคะ ก็ให้เราค่ะวัดฝั่งนี้เข้ามาสองนิ้วเท่าๆกันนะคะ พอหลังจากนั้นค่ะ ให้เรานะคะ ใช้ไม้บรรทัดค่ะ ขีดตรงลงมาได้เลย ใช้ไม้บรรทัดนะคะ ขีดแบบเป็นเส้นตรงลงมาเลยค่ะ แบบนี้เลย เพราะเดี๋ยวเราจะทำเป็นคอสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ ทั้งสองข้างทำเหมือนกัน ขีดแบบตรงๆลงมาเลยค่ะ ไม้ไม้บรรทัดนะคะ ตั้งฉากลงมา ตรงแบบนี้ แล้วก็ด้านล่างค่ะ นี่ก็คือเป็นความลึกของคอ ก็ขีดเลย อ่า แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้คอสี่เหลี่ยมละ ทีนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ คอเนี่ย เวลาที่เราค่ะจะแก้เป็นคอสี่เหลี่ยมเนี่ย มันมีโอกาสที่คอเนี่ยค่ะ มันอาจจะแบะนะคะ ตรงช่วงนี้นะ เพราะว่าต้องต้องเอ่ออธิบายแบบนี้ว่า ลักษณะของคอเสื้อเนี่ยค่ะ ตอนที่เขาทำทำแพทเทิร์นเสื้อมาเนี้ยเขาค่ะมีการปิดเกล็ดตรงพวกคอเสื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอวงกลม คอ วี หรือว่าที่เป็นคอสี่เหลี่ยม ถ้าหากว่าเขาเริ่มต้นทำมาตั้งแต่แพทเทิร์นเนี่ยเขาจะทำการปิดเกล็ดนะคะ เพื่อไม่ให้ขอบคอตรงนี้ค่ะมันอ้า หลังจากที่เราอะค่ะได้ทำการตัดคว้านเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ มันจะไม่เกิดการอ้า ถ้าเกิดว่าเราค่ะทำตั้งแต่โครงสร้างของแพทเทิร์นเลย แต่ว่าเนี้ยค่ะด้วยความที่เราอะค่ะมาทำทีหลังเนาะ โอกาสที่มันจะอ้ามันก็มี ฉะนั้นนะคะ ให้เรานะคะวัดจากตรงนี้ค่ะ ริมตรงเนี้ยเข้ามานะคะ ประมาณข้างละหนึ่งเซน ตรงนี้นะคะ วัดเข้ามาเลยข้างละหนึ่งเซน วัดเข้ามาแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ ก็ขีดเส้นเลย แบบนี้ เอาเข้ามาหน่อยนึงค่ะกันเหนียวนะคะ เพราะมันมีโอกาสที่คอเนี่ยมันจะอ้า ฉะนั้นนะคะก็วัดเข้ามาหน่อยนึงก็จะได้คอแบบนี้ เห็นไหมคะทรงก็จะไม่ ไม่ได้ผิดเพี้ยนไปมากนะคะจากคอสี่เหลี่ยมที่เราต้องการ นี่นะคะจะได้แบบนี้ อ่ะทีนี้ค่ะพอเราได้คอแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้คือคอหน้าใช่ไหมคะคอด้านหลังค่ะก็เหมือนกันคอด้านหลังเนี่ยแล้วแต่ว่าเราจะทำเป็นคอสี่เหลี่ยมหรือว่าเป็นแบบคอปาดนะคะแต่ส่วนมากนะคะถ้าเกิดให้อันแนะนำเนี่ย อ่าอันแนะนำว่าด้านหลังนะคะทำเป็นคอแบบแบบนี้ไปนะคะเป็นคอปาดแบบนี้ไป ถ้าเกิดว่าทำแบบเป็นสี่เหลี่ยมทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ มันมีโอกาสที่คอมันจะอ้านะคะค่อนข้างสูง นะคะด้านหลังเนี่ยก็ทำเป็นคอแบบนี้ไป เนาะทีนี้ค่ะพอเราขีดเส้นออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ทั้งชิ้นหลังนะคะแล้วก็ชิ้นหน้าแบบนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะต่อจากนั้นค่ะให้เรานะคะวัดเข้าไปค่ะจากของเดิมนะคะเข้าไปหนึ่งเซนเพราะเนี้ยค่ะเราจะต้องเผื่อเย็บนะคะวัดจากตรงนี้เข้าไปหนึ่งเซน นี่ค่ะวัดมาเลยหนึ่งเซน แบบนี้นะคะโดยรอบค่ะ หนึ่งเซน ด้านหลังก็เหมือนกันนะคะวัดขึ้นไปวัดขึ้นไปค่ะหนึ่งเซน นะคะแบบนี้ พอวัดขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนั้นก็ตัดเลยค่ะ ตัดคอนะคะ ตัดคอเสื้อเดิมอะค่ะ ของเดิมออกเลย นี่นะคะตัดตามเส้นที่เราค่ะเผื่อขึ้นมาหนึ่งเซนเนี่ย โดยรอบนะคะก็จะได้แบบนี้ นะคะทีนี้ค่ะ คอแบบนี้ค่ะมันไม่สามารถที่จะกุ้นขอบคอได้เพราะว่าของที่เราจะทำใหม่นะคะเป็นคอสี่เหลี่ยมเราจะต้องทำสาบเข้าไปข้างในนะคะสาบมันก็จะรองรับตรงนี้ค่ะ เนี่ยรองรับอยู่ตรงนี้เพื่อไม่ให้ เพื่อไม่ให้ขอบคอนะคะ เอ่อมันจะได้เกิดความเรียบร้อยเนาะตรงนี้ค่ะเราจะต้องทำสาบชิ้นนี้ขึ้นมานี่นะคะสาบที่เราจะทำสาบนะคะก็จะมีทั้งสาบที่เป็นแบบนี้นะคะหนึ่งชิ้น นะคะ แล้วแต่ด้านล่างนะคะจะทำเป็นแบบนี้ก็ได้ นะคะถ้าเกิดไม่อยากจะทำเป็นสี่เหลี่ยมอันว่าทำเป็นโค้งแบบนี้ค่ะก็สวย นะคะนี่อันนี้คือสาบนะที่เราจะต้องทำเพิ่มหนึ่งชิ้นนะคะแล้วก็อีกชิ้นนะคะคือเป็นชิ้นด้านหลังชิ้นด้านหลังก็คือจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย นี่ค่ะเป็นชิ้นที่สองที่เป็นสาบนะคะที่จะต้องทำเพิ่ม โอเคนะเดี๋ยวอันจะมาแนะนำวิธีการทำสาบค่ะ สาบสองชิ้นที่เราจะต้องเอามาเย็บในส่วนของคอเสื้อนะคะหลังจากที่เราเนี่ยตัดคว้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ ก็วางผ้าเลยค่ะ วางผ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ เอาตัวเสื้อนะคะมาวาง ทำทีละชิ้นนะคะ เอาด้านหน้าก่อน นี่ค่ะ แบบนี้ เอาตัวเสื้อมาวางแบบนี้เลยนะคะ แล้วต่อจากนั้นค่ะ ก็ เอาตัวเสื้อวางไว้ด้านบน แล้วก็ด้านล่างนะคะ เป็นผ้าที่เราจะทำสาบนะคะ ทีนี้พอผ้าเอาตัวเสื้อค่ะ วางด้านบนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ ต่อจากนั้นค่ะ ก็ขีดเส้นเลย ขีดเส้นแบบนี้นะคะ ขีดเส้นแบบนี้ ขีดตามรอบคอเดิมค่ะ ด้านบน ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ ก็วัดออกมา อยู่ที่ว่าเราค่ะจะทำสาบตัวนี้ใหญ่มากน้อยแค่ไหน แต่ว่าอย่าให้เล็กเกินนะคะ เพราะเดี๋ยวสาบนะคะ มันจะพลิกออกมาด้านนอกนะคะ ก็วัดออกมา ประมาณนี้ ถ้าเกิดสมมุติว่าตรงนี้นะคะ มันความกว้างของบ่าเนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า ก็เอาสัก สอง นิ้วก็ได้ค่ะ จากตรงนี้ค่ะ มาตรงนี้ สอง นิ้วก็ได้ ตรงนี้นะคะ ความกว้าง สอง นิ้ว ตรงนี้ค่ะ ก็วัดออกมา สอง นิ้วนะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็วัดออกมาเลย สอง นิ้ว แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำสาบเนี่ย อย่างที่บอกไปว่า อันจะทำสาบให้เป็น ให้ ให้ ให้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ นี่ ให้เป็นแบบนี้ ต่อจากนั้นค่ะ ก็วัดอันนี้นะคะ ลงมาประมาณสัก สาม นิ้วก็ได้ค่ะ จากนี้นะคะ สาม นิ้ว วัดออกมาเลย พอหลังจากที่ได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็ใช้ไม้โค้งปากนกแก้วนะคะ ในการโค้งเลยค่ะ โค้งแบบนี้โค้งเส้นสวยๆนะคะ เพื่อให้ได้ชิ้นสาบที่เราต้องการ อันนี้อันทำให้ดูแบบคร่าวๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยววิดีโอมันจะยาวเกินไป นี่นะ นี่ค่ะ ก็จะได้สาบ แบบนี้ละ พอเราวาดสาบออกมาแบบแบบนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อจากนั้นก็ตัดนะคะ ตัดออกมาเลย ตัดตามเส้นสีดำได้เลยค่ะ นี่นะ พอหลังจาก พอหลังจากที่ตัดออกมาค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ชิ้นที่เป็นสาบ นี่นะคะ ก็จะได้สาบ เป็นสาบของชิ้นหน้า แบบนี้นะคะ พอได้สาบค่ะ ชิ้นหน้าเสร็จเรียบร้อยหนึ่งชิ้นแบบนี้ อ่า เดี๋ยวนะ อันขอย้อนกลับไปนิดนึงค่ะ ลืมนะคะ ก็คือตรงบ่าตรงนี้ที่วัดมาเนี่ยค่ะ ตามของเดิมเนี่ย เราต้องเผื่อขึ้นไปนะคะ อยู่ที่หนึ่งเซน ตรงนี้นะคะ เผื่อขึ้นไปค่ะหนึ่งเซน ตรงนี้นะคะ หนึ่งเซน อย่าลืมเผื่อนะ อ่า ทีนี้ค่ะ พอได้ด้านหน้าเสร็จแล้วนะคะ ด้านหลังก็คือทำเหมือนกันนะคะ ทำเหมือนกันเลย ก็คือขอบคอเดิมอ่ะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ขอบคอเดิมเป็นแบบนี้ ก็ให้เราค่ะ เอาผ้านะคะ วางไปเลยนี่ เอาผ้าวางไป เนาะ แล้วก็ จากนั้นก็ วัดค่ะ ตรงนี้ขึ้นมาหนึ่งเซน ตรงนี้ความกว้างอยู่ที่สองนิ้วเท่ากันนะคะ กับตรงนี้สองนิ้วเท่ากัน ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ สองนิ้วเท่ากันนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เอาลงมาสักสามนิ้วก็ได้ เท่ากันกับด้านหน้าเลยนะคะ แล้วก็ได้เส้นมาเสร็จแล้วเราก็โค้งเลยค่ะ โค้งมา แบบนี้ เราก็จะได้สาบนะคะ ชิ้นที่สอง ก็คือเป็นขอบคอ พอหลังจากขีดออกมาเสร็จแล้วค่ะ ก็ตัด ตัดโดยรอบเลยค่ะ ไม่ต้องเผื่อนะคะ เพราะว่าอันนี้เราเผื่อชิ้นหน้าไปแล้ว อันนี้ค่ะ ตัดให้เท่ากันกับแพทเทิร์นชิ้นหน้าเลย เพียงแต่สิ่งที่ต้องเผื่อค่ะ แค่ส่วนของบ่าตรงนี้ขึ้นไป ฝั่งละหนึ่งเซนนะคะ เท่ากัน นะ โอเค พอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อจากนั้นเนี่ย เราก็ตัดเลยนะคะ พอตัดออกมาก็จะได้ แบบนี้ค่ะ นี่เราก็จะได้สาบคอนะคะ อยู่ที่สองชิ้นละ เห็นไหม สาบคอ โอเค พอได้สาบคอมาแบบนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ โอ้ คลิปนี้ยาวเหมือนกันนะน่ะ เกือบสิบนาทีแล้วค่ะ เดี๋ยว อ่า โอเค พอเราได้สาบคอมาเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะต้องมาเดินเส้นเย็บละ อ่า โอเค ของเดิมเป็นแบบนี้ อ่ะ ของเดิมเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้ค่ะ เราจะเอาสาบคอนะคะ มาประกบละ แต่ก่อนที่จะเอาสาบคอมาประกบค่ะ เลาะในส่วนของบ่าตรงนี้ออกก่อน นะคะ เลาะส่วนของบ่าตรงนี้ออกแยกออกจากกันก่อน แยกออกจากกันก่อนนะคะ พอเลาะบ่าตรงนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อจากนั้นก็สาบค่ะ มาเย็บนะคะ ส่วนด้านหน้า ประกบชิ้นด้านหน้าค่ะ เอาวางจุดกึ่งกลางให้มันเท่ากันนะคะ แล้วก็เดินเส้นเย็บไล่มา เย็บไล่มาค่ะ พอเย็บมาแบบนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็เดินเส้นเย็บกดนะคะ ด้านนอก กดตะเข็บ นะคะ แล้วก็ตรงริมผ้าเนี่ยค่ะ ก็ไปพงริมก็ได้ พงริมมาก่อนเลยก็ได้นะคะ พงริมมาให้เสร็จก่อนเลยก่อนที่จะมาเย็บนะคะ ก็จะได้ชิ้นหน้าที่เป็นแบบนี้ ส่วนของชิ้นหลังค่ะ ก็เดินเส้นเย็บให้เรียบร้อยนะคะ ก็เย็บสาบค่ะ เข้าไปให้เรียบร้อยก่อน นะคะ ทำเหมือนชิ้นหน้าเลย ก็หาจุดกึ่งกลางแล้วก็เดินเส้นเย็บค่ะ พอทีนี้ค่ะ หลังจากที่เราค่ะเย็บส่วนของชิ้นหน้าที่เป็นสาบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ สาบประกบเข้าไปกันกับตัวคอเสื้อเรียบร้อยแล้ว ชิ้นหน้าเรียบร้อย ชิ้นหลังเรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็เย็บบ่านะคะ ประกบ นี่ค่ะ เย็บบ่าประกบ นะคะ พอเย็บบ่าประกบเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็คือเสร็จขั้นตอนเท่านี้เลยนะคะ คอเสื้อก็จะได้เป็นคอสี่เหลี่ยม แล้วก็มีสาบค่ะซ้อนอยู่ด้านใน สาบตรงนี้ถ้าหากว่า เพื่อนๆดูก่อนนะว่าถ้าเกิดว่าผ้าค่ะมันบางมากอ่ะ ก็ไปอัดผ้ากาวก่อนก็ได้ค่ะ อัดแบบผ้ากาวที่ไม่ต้องหนามากนะคะ มันจะได้แบบใส่แล้วก็มันจะได้แนบลำตัว ก็อัดผ้ากาวก่อนทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะ ก่อนที่จะมาเดินเส้นเย็บอะค่ะ โอเคค่ะ ขั้นตอนมีเพียงเท่านี้ คลิปนี้ยาวเลยนะคะ สิบเอ็ด นาทีกว่าเลย โอเคนะคะ อันคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะปรับแก้ไขคอนะคะ เอาไปปรับใช้ได้เลยค่ะ ขั้นตอนพวกนี้ อ่า อันนะคะเคยทำมาทั้งหมดแล้วนะคะ อันถึงได้อธิบายขั้นตอนว่ามันจะเป็นประมาณนี้ค่ะ แก้ออกมาได้แน่นอน ถ้าเกิดว่าทำตามขั้นตอนที่อันบอกไปเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้เท่านี้เลย